สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นหุ่นแปลกๆจาก Transformer นะครับผมก็จะเล่นวนเวียนเนี่ยนะครับผมเพราะว่าก็จะเป็นของพวก Knock Off มากเป็นของแท้มากนะครับผมแล้วก็เป็นพวกตัดแปลงร่างมั่ง รถแปลงร่างมั่งครับเครื่องบินแปลงร่างของเล่นก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับเป็นของเล่นเด็กผู้ชายนะครับถ้าว่าเป็นของเล่นผู้หญิงอาจจะมีบาร์บี้นะพวก คิตตี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะแต่ว่าของเล่นผู้ชายก็จะเล่นพวกหุ่นยนต์รถไฟเครื่องบินอย่างเงี้ยแล้วก็ไดโนเสาร์นะครับผมหรือว่ากับพวกของเล่นแปลงร่างต่างๆครับมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้นะครับผมคลิปนี้แต่ว่าผมก็เลยจะหาหุ่นแปลกๆที่ว่าไม่มีท่านใดเคยรีวิวนะครับก็จะเป็นของก๊อปมั่งของแท้บ้างนะมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมนะก่อนอื่นจะมาดูมาชมกันนะครับผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ แทบจะเกือบทุกคลิปนะครับบางทีผมก็รีวิวผิดพลาดไปแปลภาษาอังกฤษหรือว่าอ่านภาษาอังกฤษผิดอ่านภาษาจีนผิดภาษาญี่ปุ่นผิดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีคลิปก่อนก็มีท่านหนึ่งนะครับก็ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับชื่อมีเลข2นำหน้าครับ2แล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่อุตส่าห์แนะนำมานะครับว่าคราวก่อนนะผมก็รีวิวตัวนี้ไปนะครับเนี่ยอ่านว่าบาซี่นะครับบาซี่แบร์จริงๆแล้วท่านแนะนำมาว่าไม่ให้อ่านว่าบาซี่แบร์ อ่านว่าเบลชเบลชเบลชแบร์แปลว่าเปลวไฟผมก็เอ๊ะไม่น่าหมีมันมีเปลวไฟอ๋อมันเป็นหุ่นหมีเปลวไฟนี่เองนะครับอ่านว่าเบลชนะครับผมนะผมชอบตัดคำอย่างเงี้ยว่า B L A bar แล้วก็ C อย่างเงี้ยครับนะที่ไหนไม่อ่านว่า Blaze Blaze นะครับผม Blaze นะครับก็แปลว่าหมีเปลวไฟเองครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมอ่านชื่อท่านไม่ออกนะครับชื่อว่ามีเลข2นางหน้าครับก็แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่น2ตัวนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มีน้องคนหนึ่งแนะนำมาว่าพี่ผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วเมื่อ3ปีแล้วโอ้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมก็เพิ่งเห็นตัวนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้มีมาตั้งนานแล้วนะครับผมนะอย่างเงี้ยนะครับการที่ว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะ กด dislike ให้นะครับผมก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผม เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าครั้งนี้ Transformer นะครับเป็นหุ่นแปลกๆจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่เลยครับก็จะเป็นรูปเครื่องบินนะครับผมดูหน้าตาเข้าแปลกๆเป็นหัวนี้ครับผมก็ซื้อเป็นเก่าเก็บไว้ตั้งนานแล้วครับผมตอนนี้อ่านคงไม่ผิดแล้วครับดูหน้าปกก่อนครับเขียนว่า New Transformable New Transformable นะครับ Collect them all robots โอ้โหต้องมี S ด้วยครับ robots นะครับผมนี่ Super Change ซีรีส์แสดงว่าโอ้โหมันเป็น Super Chain มีหลายชุดซีรีส์นะครับผมด้านกล่องก็เป็นแบบนี้ครับนอกนั้นสบายมากครับภาษาจีนผมไม่ลองอ่านนะครับเพราะอ่านไม่ออกนะครับผม วัดขนาดแพ็คให้ดูหน่อยนะครับผมเพราะว่าซื้อไว้เล่นเก่าเก็บนานแล้วครับแพ็คก็อยู่ที่ประมาณ32เซนก็ใหญ่นะครับผมนะตัวหนึ่งก็ไม่ถึง100 บาทนะครับผมนะฮะอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก21เซนนะครับผมก็แค่นี้เองนะครับก็จะเป็นแพ็ครูปแบบอย่างนี้นะครับผม ดูด้านหลังแพ็คนะครับผมตัวหุ่นเขาก็จะเป็นสีคล้ายๆพ่นสีบอลๆแล้วก็มีสีเขียวเป็นเงินเงินก็สวยดีครับตรงนี้เขียนว่าทายมีคงให้กดเล่นแบบนี้อาจจะมีไฟอะไรเงี้ยนะครับผมเป็นรูปเครื่องบินนี่หน้าตาก็จะเหมือนเครื่องบินพวก อะไรนะที่ว่าเป็น F-35 มา Fighting 2 นะครับผมนะ F-35 Fighting 2 ดูด้านหลังแพ็คครับ นี่นะครับผมโอ้โหก็จะเหมือนกันครับมีแต่ภาษาจีนแล้วตรงนี้ก็เขียนว่า New Transformable เหมือนเดิมนะครับผมแบบนี้เองแล้วก็มีด้านภาษาจีนหมดจะมีหุ่นหลายแบบนะครับในซีรีส์นี้ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมก็เป็นรถยกนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องบินก็จะแปลกกับเพื่อนนะครับคือว่าปีกเขาจะอยู่ด้านหน้าถ้าเกิดว่าแปลงเป็นหุ่นทั่วไปเนี่ยปีกเขาอยู่ด้านหลังนะครับผมนะฮะเป็นหุ่นอยู่ด้านหลังนะครับผมนี่ก็อันนี้ก็เป็นรถแข่งก็น่าสนใจดีครับผมนี่ก็จะเป็นออติมัสพามนะครับเนี่ยแบบเนี้ย เอาแพ็คมาให้ดูเก่าๆเพราะจะหาดูแพ็คยากนี่เราจะมีคำว่า8แบบไว้แง่เลยนะครับก็เดาๆนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8ตรงนี้มีภาษาอังกฤษเขียนว่า New Arrival นะ New Arrival นะครับผมก็แปลแบบว่าเป็นของมาใหม่อย่างเงี้ยผู้มาใหม่อย่างเงี้ยฮะ New Arrival นะครับก็คงจะแปลไม่ผิดนะครับผม ผู้ที่มาใหม่อย่างเงี้ยมาใหม่นะครับโอเค New Arrival นะครับผมก็แค่นี้เองนะครับแพ็คก็จะมีแบบนี้ซึ่งว่าเก่าเก็บไว้นานแล้วครับผมก็ซื้อไว้เก็บไว้นานแล้วครับราคานี่ประมาณสัก 70-80 บาทนะครับผมของเล่นจีนนะครับผมบางทีเราก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับบางทีเราเห็นเนี่ยสวยๆก็อาจจะไม่ดีนะครับผมแต่ว่าเรามาแกะดูก่อนถ้าไม่เล่นก็ไม่รู้นะครับผม ต้องตัดแพ็คดูแล้วครับง่ายดีนะของเล่นมาก็ต้องมาเล่นนะครับผมจะดีไม่ดีก็เรื่องหนึ่งนะฮะเพราะไม่เล่นเราก็ไม่รู้นะครับผมนี่ครับหน้าตาของหุ่นผมว่าก็โอเคนะครับผมหุ่นนี่สวยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามีสีบอลๆนะครับผม เดี๋ยวโอ้โหแต่ว่าแพ็คนี่เหลืองแล้วนะฮะอย่างที่เห็นนะครับเหลืองอ๋อยเลยนะครับผมเนี่ยนานแล้วครับโอ้ มีหุ่นมาตัวนึงครับยืนได้ไหมเอ่ยบางทีเขาก็คับมั่งหลวมมั่งนะครับหุ่นสไตล์จีนก็แบบนี้นะครับอ๋อน่าจะยืนได้อยู่ มีรถให้คันนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ รถนี่โอ้ลูกเล่นคงถูกตัดไปแล้วแต่ว่าอาวุธกระสุนเขาครับเป็นปุ่มๆเหมือนคราวที่แล้วครับที่ว่าเป็นรถตำรวจของญี่ปุ่นนะครับเขาสามารถที่จะยิงได้แต่ตรงนี้คงยิงไม่ได้แล้วมั้งครับผมลองยิงดูครับปู้ไม่ได้แล้วครับผมปู้ฮะไม่ออกปู้ก็ออกได้แค่นี้แล้วครับ ปกติแล้วรถคันนี้น่าจะแปลงร่างได้นะครับเพราะดูลักษณะหน้าตาของหุ่นนะครับนะฮะ เขาคงจะก๊อปปี้มาจากเรื่อง Transformer Armada นะครับผมตัวนี้จะชื่อว่า Powerlinx Thrust นะครับผม Powerlinx Thrust ส่วนเจ้ารถคันนี้ก็ Powerlink Inferno นะครับผม Inferno นะนี่หน้าตาของหุ่นครับลองขยับหัวได้นะครับผมนี่สวยแปลกดีครับแต่ตรงนี้เครื่องตรงนี้ดัดไม่ได้ครับนี่หัวนะครับผม ลองเดี๋ยววัดขนาดตัวเขาดูสักนิดครับผมเป็นแบบไหนอันนี้เขาออกมาจากแพ็คก็เป็นแบบนี้นะครับผมยังไม่ได้แปลงร่างไม่ได้ดัดแปลงนะครับยืนได้ไหมเขายืนก็จะยืนยากนิดนึงครับอ่ะลองวัดสักนิดนึงนะครับผมจะได้รู้ขนาดไหนนะครับอยู่ที่ประมาณสัก16เซนนะครับผมเนี่ย16เซนนะครับนี่16เซนนะครับผมประมาณเนี้ย16เซนนะครับ ความกว้างเขาก็อยู่ที่ประมาณสัก12เซนนะครับผมรวม14นะครับผมแค่นี้เองนะครับดูด้านหลังสักนิดนะครับ ด้านหลังเขาไม่มีสีสันเลยนะครับพอด้านหน้านี่หูสีสันสวยงามรายละเอียดนี่หลอกเด็กแล้วครับผมก็ได้ว่าเอ๊ะน่าสนใจซื้อดีนะครับก็ไม่มีสีสันเลยแห้งๆนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยเล่นของจีนก็แบบนี้นะครับบางทีเราก็เจอดีบางทีก็เจอของดีบางทีก็เจอของแบบไม่ดีธรรมดานะครับผมแต่ว่าราคาไม่แพงก็เล่นได้แน่นอนครับก็จะเป็นแบบนี้เองนะของเล่นแปลกๆนะครับก็เนี่ยฮะก็คงชื่อ Powerlinx Thrust จาก Transformer Armada นะครับเขา copy มานะครับแต่จริงๆแล้วตัวจริงเขาไม่ใช่แบบนี้เพราะว่าผมจำได้มันน่าจะหันหลังแบบนี้มากกว่านะครับผม ไปอย่างนี้มากกว่านะครับนี่ครับแบบนี้นะครับผม น่าจะเป็นแบบนี้ฮะแบบนี้ครับผมปึ๊บแล้วก็หันหัวมาแบบนี้นะครับนะฮะปึ๊บไอ้ตรงนี้ก็ดัดออกแป๊บ นี่นะครับ นี่ก็ดัดออกคงเป็นบอลใจก็คงง่ายนะครับแต่ดูท่าทางแล้วก็ ฝืดๆครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับตัวจริงเขาน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับผมนี่ Transformer Armada นะครับ Power Touch มือก็ขยับได้ก็เป็นแบบนี้เองนะครับแต่ว่าสีสันไม่มีเลยครับผมก็จะแบบว่าทึมทึมทึบทึบก็เป็นแนวคลาสสิกของเล่นเรียกว่า ย้อนยุคกันแล้วกันนะครับผมนะฮะย้อนยุคสงครามโลกครั้งที่สองไปเลยแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เอง ก็สวยดีครับผมนะพอดัดได้เล่นได้30กว่าบาทไม่ใช่40-70 บาทก็โอเคครับเสียดายตรงรถที่แปลงร่างไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะนี่ Inferno นะครับมี2แบบนะเรียบร้อยแล้วครับก็แค่นี้เองครับแต่ว่าผมชอบตัวที่มันแบกดีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นร่างของหุ่นยนต์นะครับผมเขาสามารถที่จะแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ตรงนี้น่าจะหมุนได้นะครับหมุนหมุนหมุนติ้วก็จะมีลูกเล่นก็คือ เราต้องการที่ว่าจะ เล่นไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จัดท่าทางมาตามใจชอบนะครับเป็นบอลจอยหมดนะครับหมุนหมุนได้หมดนะครับแขนนะครับผมอยู่ที่เราจะเล่นนะครับผมพวกหุ่นตรงนี้ก็กลางเข้ากลางออกตรงลำกลางตัวนี้หมุนได้นะครับแล้วก็จัดท่าทางเอาตามที่เราจะชอบนะครับผมนี่ฮะมันหมุนได้หมดนะครับผมก็ดีครับผมนะฮะสวยดีแปลกดีด้วยถึงนำมารีวิวให้ท่านได้ชมครับนี่ก็หมุนได้หมดตรงนี้ก็หมุนได้นะครับแขนขยับได้นะครับก็จัดเอานะ จะเล่นแบบไหนแล้วก็จัดท่าทางเอานะครับ โอเคลูกปืนตรงนี้แน่นอนนะครับโอ้โหทุกทีจะยิงได้นี่กดไม่ออกแล้วแข็งปึ้งเลยครับผมปืนนี่ไม่หมุนได้นะแต่ยิงไม่ได้ครับตรงนี้คงตรงแกนตรงนี้คงแข็งเกินไป ยิงไม่ออกครับกดไม่ได้ครับกลัวหักครับผมเนี่ยฮะทั้งสองข้างยิงไม่ออกครับผมนะก็เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับผม ยิงไม่ออกแล้วก็จัดท่าทางเล่นเอานะครับผมเพราะว่าเดี๋ยว เล่นไปเล่นมาหักโป๊ะโอก็เสียดายของครับเป็นของเก่าเก็บก็เก็บไว้แบบนี้นะครับสวยดีครับผมโอเคครับนี่แบบนี้เองนะครับ ด้านล่างก็มีลูกล้อให้หมุนเล่นนะครับผมตรงนี้นะครับคงจะเป็นล้อเครื่องบินนะครับผม โอเค นี่ ถ้าเกิดว่าลูกเล่นปุ๊บก็เป็นแบบนี้ก็น่าจะหันหัวแบบนี้ได้อย่างนี้นะฮะแล้วตรงนี้กงปีกคงหมุนได้แบบนี้นะครับลูกเล่นนะครับแปลกดีนะฮะปีกหมุนได้โอ้ถอดมาได้ด้วย โอ้โหจริงๆแล้วเขาจะหมุนได้นะครับถูกตัดลูกเล่นไปนะครับผม คือเขาจะเอาตัวเนี้ยฮะเสียบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแต่แล้วตรงนี้ก็จะหมุนหมุนหมุนปีกด้านนี้เขาจะหมุนนะครับตัวจริงของเขานะครับแต่ว่าอย่างว่านะครับของแท้ก็แพงนะครับผมก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้วครับซื้อแต่ของก๊อปมาเล่นแบบนี้ละ นี่ก็แปลกดีตู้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 หมุนได้นะฮะเป็นลูกเล่นแค่แบบหนึ่งนะครับผมอ่ะปุ๊บ เรียบร้อยแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างเป็นเครื่องบินกันดีกว่านะครับผมจะแปลงแบบไหนยังไงนะครับผม เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีนะฮะไม่มีคู่มือบอกนะครับเนี่ยไม่มีคู่มือเลยทั้งสิ้นนะครับการแปลงลงแปลงร่างบางทีนึกว่าคู่มืออยู่ในกระดาษก็ไม่มีนะครับผมไม่มีบอกว่าแปลงแบบไหนอย่างนี้ฮะของเล่นสมัยก่อนครับอ่ะแปลงร่างเล่นกันเลยดีกว่าครับผมแปลงแบบไหนยังไงนะครับผม ขั้นแรกก็คงอันนี้ก็คงเป็นช่วงขานะอันนี้เป็นช่วงมือ เราก็เอาแบบนี้เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ฮะปึ๊บหัวหลุดมาแล้วครับผม น่าจะเป็นแบบไหนเอ่ย อันนี้คงปีกคงเป็นแบบนี้มากกว่านะครับพอดูแล้วตรงนี้เป็นหัวอยู่ข้างหน้าปีกน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ถูกต้องแล้วครับ นี้เราก็เอานี้ขึ้นไป นี่แล้วก็นี่ก็คงจะหมุนขึ้น แบบนี้ไปก่อน ปึ๊บโอ้โหแข็งดีครับ แน่นปึกเลยครับผม แข็งจริงๆครับ เอาละครับคงแปลงอย่างเงี้ยปึ๊บฮะแล้วก็พับนี่ก็พับแป๊บนี่เข้าละโอเคครับ ก็คงจะเป็นแบบนี้นี่ดัดเข้าไป นี่ก็หมุน นะฮะแล้วก็นี่ก็พับ ปึ๊บโอเคลงแบบนี้นะครับแล้วก็พับปึ๊บนี่ก็พับเข้าไปปั๊บเก็บตรงนี้มีแปลกครับตรงจะมีไฟนะครับผมเนี่ยผมก็ลืมดูนะครับเนี่ยฮะมีคล้ายๆว่าเป็นก้อนถ่านอยู่ข้างในนี้ครับผมนะฮะเนี่ยแต่ว่าขึ้นสนิมแล้วนะครับผมนี่ขึ้นสนิมแล้วนะครับตรงนี้ดึงไม่ออกแล้วครับผมนี่เนี่ยดึงไม่ออกแล้วนี้ก็คงจะเป็นไฟนะเวลากดตรงนี้นะครับกดปุ่มติ๊ดติ๊ดติ๊ดแล้วก็มีไฟติดนะฮะตรงนี้ก็เป็นไฟนะครับตรงนี้ไอ้ตรงนี้ถ่านนี่เป็นสนิมไปแล้วนะครับผมเนี่ยเป็นสนิมไปแล้วนะครับนี่ก็แผ่นตรงนี้ดึงไม่ออกติดแน่นเลยครับผมนะฮะ ก็คงจะเสียแล้วครับเพราะว่ามันเก่าเก็บครับนี่ก็มาลงล็อกแบบตรงนี้ ปึ๊บ นี่ แบบโอเคมันก็เล่นไปเรื่อยนะครับนี่เราได้หัวแล้วครับก็คงพับแป๊บแล้วหัวตรงนี้ก็คงจะหมุนเพราะตรงนี้มันมีรู นี่ครับก็ใส่เข้าไป โอเคนี่หัวเครื่องบินมาแล้วครับผมได้แล้วหัวเครื่องบิน ปึ๊บกลับเข้าไป ตรงนี้ก็ปึ๊บปึ๊บ ครับยังไงเอ่ย ปึ๊บ แบบนี้ครับผม นี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้รถนี่ฮะที่เห็นอยู่นะครับผมก็งงว่าไอ้ตรงนี้เขาใช้ทำอะไรนะฮะมีตรงนี้มีเดือย2อันนะครับผมมีเดือย2อันนะครับผมนี่มันจะต้องมาเสียบตรงนี้อย่างเงี้ยเลยครับผมนี่ติดลงไปปั๊บนี่ฮะแล้วตรงนี้เขาก็จะมีรู ตรงนี้รูตรงขานะครับผมนี่ก็เกี่ยวกับเดือย ติดเข้าไป นี่ฮะติดเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ นี่ก็จะเสร็จแล้วครับ กดแน่นไปหน่อย เอาออกนิดนึงโอเค เรียบร้อยก็เป็นแบบนี้ครับนี่มีล้อตรงนี้หมุนได้ก็เป็นเครื่องบินส่วนตรงนี้ก็คงจะยกขึ้นมั้งครับผมนี่อันนี้เป็นแค่ล้อ นี่ครับผมก็ยกขึ้นแบบนี้ปึ๊บ ก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้เครื่องบินโอ้โห F-35 Lightning II นะครับผมสามารถที่จะมีตรงนี้ก็บินได้บินขึ้นทางตรงทางดิ่ง อย่างนี้ครับผมบินขึ้นทางดิ่งได้นะครับผมโอ้สวยมากครับผม มีล้อหมุนได้เล่นได้จริงๆนะครับผมโอ้เข้าท่าเลยครับ ร่างเครื่องบินนี่จะสวยกว่าร่างหุ่นนะครับแต่ร่างหุ่นนี่แปลกดีนะครับผม วัดความยาวดูสักหน่อยนะครับว่าขนาดไหนนะครับผม ความยาวของเครื่องบินก็อยู่ที่ประมาณสัก16เซนครับผม นี่16เซนนะครับความกว้างก็อยู่ที่2เซน สวยครับผมโอเคแล้วครับ สวยจริงๆนะนี่ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ก็โอ้ฮะบางทีก็อย่างเงี้ยฮะบางทีเราเล่นบางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีร่างหุ่นนี่ก็จะแปลกๆนะครับผมแต่ร่างเครื่องบินนี่สวยเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับนี่ยิงตรงนี้ลองยิงใหม่ปู้ ปู้ไม่ออกครับผมเพราะว่ามันไม่มีเด้งๆตู้โอ้แบบนี้แล้วกันนะครับก็คงจะพอยิงได้ปู้ ปู้โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆไปหนึ่งแบบนะครับผม สวยดีตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเครื่องบินF-15 Lightning II ชื่อว่าPowerlinx Thrust นะครับจาก Transformer Armada นะครับผมนี่เจ้ารถคันนี้สามารถเอามารวมกับเครื่องบินได้ Inferno นะครับนี่ก็จะกลายเป็นหุ่นแบบนี้นะครับผม สวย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 สีเงินเงินบอลบอลรายละเอียดของเครื่องบินได้ดีมากๆเลยครับ เห็นไหมฮะ บางทีก็ ของเล่นก็อย่างนี้นะครับเสี่ยงเอาครับดีไม่ดีเราก็ต้องเอามาเล่นนะครับผมไม่เล่นเราก็ไม่รู้นะครับผมนี่มีรายละเอียดสวยงามครับ บิน สามารถพับล้อขึ้นได้นะครับ ยิง โอเคสวยมากๆเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆสวยๆไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆแบบนี้นะครับผมดีมั่งไม่ดีมั่งมารีวิวท่านได้ชมครับเพราะว่า ของดีๆก็อาจจะมีคนรีวิวเยอะครับแต่ของไม่ค่อยดีไม่ค่อยมีใครรีวิวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมนะฮะถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแนะนำกันมาได้นะครับผมแนะนำกันมาได้นะครับผมตอบทุกคอมเมนต์ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ